สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำโจทย์ปัญหากันนะครับ ซึ่งโจทย์ปัญหาในคลิปนี้นะครับ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะครับ อ่า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับ ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ไม่ยากนะครับไปเดี๋ยวเรา ลองไปทำกันดูนะครับ อืม อันนี้เป็นตัวอย่างจากหนังสือนะครับของน้องๆนะครับ ในหน้าที่ เจ็ดสิบ นะครับเขาบอกว่าพี่ลมนะครับใช้ผ้ากุ้นสำเร็จรูปนะครับหุ้มขอบที่รองจาน รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ซึ่งแต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตรนะครับจำนวน ห้า ชิ้นนะครับ พี่ลมต้องใช้ผ้ากุ้นสำเร็จรูปอย่างน้อยเท่าไหร่ครับเขาเหมือนก็ใช้ผ้ากุ้นก็คือใช้ผ้านะครับ ไปห่อที่รองไปห่อหุ้มขอบรองจานนั่นเองนะครับ หุ้มขอบรองจานรูปหกเหลี่ยมนะครับอ่ะน้องๆลองวาดรูปหกเหลี่ยมนั่นเองอ่าลองวาดรูปหกเหลี่ยมก่อนนะครับ หกเหลี่ยมด้านเท่าด้วยนะครับ พี่ก็จะพยายามวาดให้มันเท่ากันนะครับ อ่ะสมมติว่ามันเท่ากันนะครับหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ นะครับหกเหลี่ยมด้านเท่า เขาใช้ผ้านะครับห่อหุ้มนะครับหุ้มที่รองจานนะครับขอบนะครับหุ้มขอบ หุ้มตรงนี้นะครับอ่าเขาก็หุ้มเข้าไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าหุ้มนะครับแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ครับสิบสองเซนนะครับ สิบสองเซนสิบสองเซนสิบสองเซน สิบสองเซนสิบสองเซนนะครับจำนวนกี่ชิ้นครับ จำนวนห้าชิ้นนั่นเองนะครับอ่าน้องๆลองมาคำนวณดูครับ หนึ่งชิ้นนะครับจะจะต้องใช้ผ้าเท่าไหร่ครับยาวละสิบสอง เซนนะครับซม นะครับ ก็คือหาอะไรความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับหนึ่งรูปหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้น เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับก็มันมีทั้งหมดสิบสองใช่ไหมครับอ่ามันมีทั้งหมดกี่ด้านอ่าด้านละสิบสองใช่ไหมด้านละสิบสองเซนนะครับมันมีกี่ด้านครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน้องก็คูณไปเลยครับหกด้านนะครับ เท่ากับแสดงว่าหนึ่งชิ้นใช้เท่ากับอะไรสิบสอง หก เจ็ดสิบสองเซนนั่นเองเจ็ดสิบสองเซนนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เขาใช้กี่ชิ้นครับห้าชิ้นนั่นเองใช่ไหมครับห้าชิ้นก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสองเซนคูณด้วยห้าชิ้นนะครับได้เท่าไหร่ครับห้า สอง สิบทดหนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า หนึ่งเป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นเขาพี่ลมเขาจะต้องใช้ผ้า คูณอย่างน้อยสำเร็จรูปนะครับอย่างน้อยสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ก็คือหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมนะครับจำนวนห้ารูปนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ผ่านนะครับไม่ยากนะครับข้อต่อไป ช่างปูนตัดเส้นทองเหลืองเพื่อทำเป็นเส้นแบ่งแนวลายหินขัดนะครับดังรูปนะครับซึ่ง เส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับอ่ะโจทย์บอกมาแค่นี้นะครับแต่ละเส้นอ่ะแต่ละด้านนะครับ ยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับว่า มันจะมีทั้งหมดกี่ด้านนะครับ อ่าเดี๋ยว มันจะมีด้านนอกกับด้านในนะครับเดี๋ยวพี่ทำด้านนอกก่อนนะครับด้านนอกพี่จะใช้สีน้ำเงินนะครับ หนึ่งด้านสองด้าน สามด้านสี่ด้านห้าด้านหกด้านเจ็ดด้าน แปดด้าน เก้าด้านสิบด้าน สิบเอ็ดด้านสิบสองด้านนะครับสีน้ำเงินนะครับด้านนอก ทั้งหมด นะครับเท่ากับสิบสองด้านนั่นเองนะครับอ่าสิบสองด้านต่อไปดูข้างในครับดักข้างในใช้สีแดงจะได้ไม่งงนะครับอ่ะ หนึ่งด้านสองด้าน สามด้าน สี่ด้านห้าด้านหกด้าน เจ็ดด้านแปดด้านเก้าด้าน สิบด้านสิบเอ็ดด้านสิบสองด้าน สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครบยังครับครบทุกด้านยังอ่าสีแดงนะครับด้านใน ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สิบแปดด้านนั่นเองนะครับอ่าเราก็จับบวกกันเลยด้านนอกบวกด้านในนะครับ ด้านนอก บวกด้านในนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบสองบวกด้วยสิบแปดได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งหมดเลยรูปนี้สามสิบด้านนั่นเองนะครับ แต่ละด้านยาวกี่เซนครับ แต่ละด้าน ยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ทั้งหมดนะครับใช้ลวดทั้งหมด สามสิบ ด้านคูณด้วย ยี่สิบห้า เซนนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าคูณสามได้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งทั้งหมดเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ซมนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ข้อต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง ข้อนะครับ แบบฝึกหัดให้น้องลองทำ อ่ะ เรามาทำกันข้อที่หนึ่งนะครับ ปลายนำลวดยาว สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ มาตัดเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่ยาวด้านละ ห้า เซนนะครับ ได้มากที่สุดกี่ชิ้น อ่ะ หาก่อนครับ รูปแปดเหลี่ยม หนึ่ง ชิ้นจะใช้ทั้งหมด กี่เซนนะครับ อ่ะ วาดรูปแปดเหลี่ยมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อ่า รูปแปดเหลี่ยมนะครับ ด้านละมีแปดด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ครับ ด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ ห้า ซมนั่นเองนะครับ อ่า แสดงว่า หนึ่ง ด้านนะครับ เท่ากับ ห้า ซม เพราะฉะนั้นมีกี่ด้านครับ แปด ด้านนั่นเอง แปด ด้าน เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า คูณ แปด เท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อเท่าไหร่ครับ ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เท่าไหร่ครับ ต่อ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มีลวดอยู่กี่ชิ้น อ่า มีลวดยาวเท่าไหร่ครับ สี่สิบ เซนต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ มี ลวด ยาวเท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบ ซมนะครับ ก็ทำไมครับ ก็จับ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สี่สิบ ซมนั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ จะได้กี่ชิ้นครับ สี่หารสองร้อยสิบ ได้เท่าไหร่ครับ หก ชิ้นนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า เป็นคำตอบครับ ครับ หาความยาวรอบรูปนะครับ ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่า ข้อต่อไป ช่องระบายอากาศรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ กว้าง ห้าสิบ เซน ยาว หกสิบ เซนนะครับ ต้องการทำเหล็กดัดติดช่องระบายอากาศให้มีลวดลายเป็นรูปหกเหลี่ยมต่อกันดังรูปนะครับ โดย แต่ละด้านของรูปหก เหลี่ยมนะครับ แต่ละด้านนะครับของรูปหกเหลี่ยมยาว สิบ เซนนะครับ จะต้องเตรียมเหล็ก ยาวอย่างน้อยกี่เซนนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะหาข้างนอกก่อนนะครับ ด้านนอก ด้านนอก ด้านนอกเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ นี่คือด้านนอกนะครับ อ่านี่คือด้านนอกนะครับสีน้ำเงิน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับกว้างเท่าไหร่ครับนี่โจทย์บอกมากว้างห้าสิบยาวหกสิบนะครับ ด้านนี้ก็ห้าสิบ ห้าสิบด้านนี้หกสิบด้านนี้หกสิบ รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบวกห้าสิบบวกหกสิบบวกหกสิบ ด้านนอกเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยบวกอันนี้บวกกันได้หนึ่งร้อยอันนี้บวกกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบรวมกันเป็นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบซมนั่นเองนะครับอ่าสองร้อยยี่สิบซม เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับด้านในใช้สีแดงนะครับ ด้านในครับมีกี่ด้านเขาบอก รูปหกเหลี่ยมแต่ละด้านยาวสิบเซนนะครับนับเลยครับกี่ด้านครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดด้านนั่นเองนะครับด้านใน ด้านในเท่ากับ สามสิบเจ็ดด้านนะครับด้านละกี่เซนครับ ด้านละสิบเซนก็จับคูณสิบเลยได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบ ซมนั่นเองเพราะฉะนั้น ช่องระบายอากาศนะครับหนึ่งรูปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศ หนึ่งช่อง ใช้เหล็กเท่าไหร่ครับ ใช้เหล็ก สองร้อยยี่สิบเออสองร้อยอ่ะสองร้อยยี่สิบถูกแล้วด้านนอกบวกด้านในเท่ากับเท่าไหร่ครับสามร้อยเจ็ดสิบรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สามบวกสองเป็นห้าได้ห้าร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ใช้เหล็กห้าร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับเป็นคำตอบครับ นะครับไม่ยากนะครับก็แค่นับ หาความยาวนะครับแล้วก็นับด้านไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะครับความยาวรอบรูปมันง่ายครับ แค่นับความยาววัดความยาวแล้วก็มาบวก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 กันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยแต่ที่ยากก็คือเรื่องการหาพื้นที่นั่นเองนะครับซึ่งการหาพื้นที่แน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้เรามีเรียนกันไปแล้วนะครับเรื่องการหาพื้นที่นะครับ ซึ่งต้องอาศัยความรู้เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะครับแต่ละแบบนะครับ ค่อนข้าง รายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียน โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ